รังแกฉันเหตุการณ์ที่หยกเป็นแบบนี้พฤติกรรมที่เป็นแบบนี้ ต้องเริ่มต้นจากบิดามารดอน เป็นคนแรกที่ต้องดำเนินการปู่ย่าตายาย ถ้าควบคุมไม่ได้เข้าไปสู่โรงเรียนโรงเรียนยังควบคุมไม่ได้ สุดท้ายเธอก็จะกลายเป็นเด็กไร้บ้านนะและสุดท้ายก็จะเป็นพวกโฮมเลส และสุดท้ายก็จะสร้างปัญหาให้กับสังคมมากมายตามมาแต่เวลานี้เปลี่ยนแปลงได้ฮะเด็ก ขาดปัญญานะแต่มีไฟวิธีการเปลี่ยนแปลงคือหลักการใช้ความจริง พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงเป็นพฤติกรรมของหยก นะฮะผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองที่เข้าร่วมกับม็อบสามนิ้ว ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
กัดกินจากการศึกษา
คือระบบที่ย่ำยีเรา
คือระบบที่ย่ำยีเรา
คือความรุนแรงที่มึงไม่มอง
คือความรุนแรงที่มึงไม่มอง
เราเกิดมาก็ถูกกดหัว
เราเกิดมาก็ถูกกดหัว
ต้องเจียมตัวให้พวกผู้ใหญ่
ต้องเจียมตัวให้พวกผู้ใหญ่
คือความเชื่อที่ย่ำยีเรา
คือความเชื่อที่ย่ำยีเรา
คือความอัปรีที่มึงต้องมอง
คือความอัปรีที่มึงต้องมอง
มึงนั่นแหละฆาตกร
มึงนั่นแหละฆาตกร
ทำเป็นสอนให้เราหมอบกราบ
ทำเป็นสอนให้เราหมอบกราบ
สั่งให้เราอยู่ในโอวาท
สั่งให้เราอยู่ในโอวาท
มึงนั่นแหละที่ดับฝันเรา
อยากให้ทุกๆคนสะท้อนมาดูลูกเราดีกว่าสำหรับเขาเราอย่าไปสนใจเลยหลุดโลกไปแล้วนะคะเพราะว่าทั้งก้าวร้าวทั้งทำลายข้าวของนะคะทั้ง ทำทุกอย่างนะคะที่จะทำให้กูเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะคะจะนั่งฉี่นะคะให้คนถ่ายรูปจะแก้ผ้านะคะให้เขาถ่ายรูปมันไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะสำหรับความเป็นลูกผู้หญิงมันไม่มีอะไรเหลือไม่มีคุณค่าอะไรเลยเรามาดูลูกของเรา
แล้วยังไงกูก็ไม่ปลอดภัยอยู่แล้วอยู่ภายใต้คอนโดหวานๆแบบเนี้ยเออคิดยังไงหรอกูฟ้องมึงแน่มึงเตรียมตัวรอไว้เลยนิติคอนโดอะไรก็ตามทุกอย่างกู list ชื่อไว้หมดแล้ว สารแหน่ชาชั่วเอาตำรวจมาค้นถึงห้องกูมางัดห้องกูจะเอาช่างมางัดห้องกูเดี๋ยวมึงเจอกูแน่กูไม่ยอมมึงง่ายๆหรอกนะแล้วสอบเข้าเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการได้แล้ว
ผมเข้าใจว่าการสอบเข้าครับ
เขาไม่มีพ่อแม่
อ่ะสมมติอ่ะมีเด็กสักคนเนี่ยพ่อแม่ตายอ่ะแต่เขาไม่มีเงินเรียนอ่ะคุณจะไม่เข้าเรียนแล้วเขาสอบเข้าได้
เออ
เพื่อนผมในโรงเรียนที่สหรัฐเนี่ยทำอย่างเงี้ยไอเด็กมันก็บอกเป็นสิทธิ์ขออภัยนะฮะผมจะให้เห็นว่าพฤติกรรมซึ่งลามปามและต่ำทรามมันเป็นอย่างไรอ่ามันเป็นสิทธิ์ this is my right I'll do this you like this อ่าเนี่ยเป็นสิทธิ์ของปลื้มป่ะเป็นสิทธิ์ป่ะครับเป็นสิทธิ์หรือคุณอยากตบกระบาลผมตอนนี้เพราะถ้าผมเป็นคุณผมก็จะเดินมาตบกระบาลให้ปลื้มนี่มันสิทธิ์ไหมนี่มันสิทธิ์หรือเปล่ามันไม่ใช่สิทธิ์ที่จะทำตามอำเภอใจการเคารพผู้อื่นมันเป็นสิ่งที่ต้องมีในที่สุดเนี่ยคุณอยู่ในสังคมเนี่ยมันมีกรอบอยู่ในสถานศึกษาอยู่ในโรงเรียนก็มีกรอบอยู่ในบริษัทเอกชนทำงานแบบนี้คุณคิดว่าไม่มีกรอบเหรอการที่ได้มีโอกาสเรียนหนังสือในโรงเรียนที่ดีมีชื่อเสียงที่ใครๆก็อยากเรียนเนี่ยมันไม่ใช่สิทธิ์ฮะมันคือโอกาสฮะการที่คุณได้เรียนหนังสือในโรงเรียนที่มีผู้ปกครองจ่ายค่าเล่าเรียนให้และส่งไปเรียนและเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพซึ่งคนอื่นเขาอยากเรียนเนี่ยนะและมีคนอื่นซึ่งเขาพร้อมปฏิบัติตามกฎกติกาต่างๆรวมไปถึงกฎกติกาในการสมมุติว่าห้ามทำผมสีอะไรอยู่โรงเรียนนี้ไว้ผมซกมกดูไม่เรียบร้อยเป็นเรื่องซึ่งไม่ควรปฏิบัติเป็นกฎกติกาซึ่งเด็กนักเรียนคนอื่นเขาพร้อมปฏิบัติตามเคารพธงชาติหน้าเสาธงโอ้ยทำไม่ได้ทำไม่ได้กูต้องชูสามนิ้วตลอดเวลาทำไมคุณจะเคารพธงชาติไม่ได้ผมเคารพธงชาติได้ผมยังสู้เพื่อประชาธิปไตยได้เลยอย่าเข้าใจผิดว่าการสู้เพื่อประชาธิปไตยและเสรีภาพต้องรวมไปถึงการฝืนกฎกติกาของสถานการศึกษาที่คุณเรียนหนังสืออยู่เด็กนักเรียนซึ่งเคลื่อนไหวในรูปฟอร์มที่ปฏิเสธที่จะทำตามกฎกติกาของโรงเรียนนะฮะผู้ใหญ่คนไหนที่ให้ท้ายคุณนะฮะเขาไม่ได้รักคุณฮะนั่นคือข้อเท็จจริงฮะคนที่ตักเตือนให้คุณมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นและอยู่ร่วมกับสังคมได้นั่นคือคนที่รักคุณจริงๆนอกเหนือไปจากนั้นอีกนิดนึงก็มีคนชอบโอ้เทียบกับเมืองนอกเทียบกับโรงเรียนอินเตอร์เทียบกับอเมริกาเทียบกับโอ้ยไม่ได้รู้หาเลยแล้วมาเทียบคุณคิดว่าที่อื่นก็ไม่มีกติกาคุณว่าโรงเรียนที่แบบโอ้ปลดแอกแล้วไม่มีกติกาครับมันมีทั้งนั้นแหละฮะเผลอๆมีเยอะ
เด็กคนนี้ก็เป็นเด็กนักเรียนอยู่นะฮะก็ปรากฏว่าก่อพฤติกรรมด้วยการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ปรากฏว่าโดนแจ้งข้อกล่าวหาถูกจับกุมถูกคุมขังหลายรอบแล้วนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าก็ไม่พอใจต่อต้านศาลชูสามนิ้วต่อต้านบุกศาลบุกนั่นบุกนี่เวลาไปชุมนุมก็ปรากฏว่าแต่งชุดนักเรียนแต่เวลาเข้าโรงเรียนก็ปรากฏว่าไม่ยอมใส่ชุดโรงเรียนอ้างเป็นประชาธิปไตยจนสุดท้ายโรงเรียนทนไม่ไหวนะครับถึงขั้นที่จะไม่ยืนเคารพธงชาติอ้างว่าเพลงที่แต่งเป็นเพลงของเผด็จการ จริงๆแล้วเธอไม่ควรจะอยู่ในประเทศไทยด้วยซ้ำไป เพราะชื่อว่าไทยเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยเผด็จการเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนแปลงโดยสถาบันกษัตริย์เปลี่ยนแปลงโดยนักการทหารนะฮะที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่าประเทศนี้เธอไม่น่าจะอยู่ได้ นะครับส่วนเรื่องเครื่องแต่งกาย นะครับถ้าไปดูตามปรากฏการณ์แล้วเนี่ยนะครับมาสังเคราะห์แล้ว จริงๆแล้วปัญหาเครื่องแต่งกายเนี่ยมันมาจากอดีตที่ผ่านมา เพราะวาทกรรมทัดเทียมเสมอภาคและความยุติธรรมนี่แหละ ก็เลยมีการ หยุด ให้เด็กโรงเรียนต่างๆทุกๆโรงเรียนในประเทศไทยแต่งกายให้เหมือนกันเพื่อที่จะ ไม่ต้องมีการแบ่งชนชั้นลูกคนรวยไม่ต้องใส่เสื้อผ้าหรูนะฮะลูกคนจนนะฮะไม่ต้องใส่เสื้อผ้าถูกๆพอใส่ชุดนักเรียนก็เหมือนกันหมดนะครับให้ทุกคนเท่าเทียมกันสามารถเรียนรู้ด้วยกันนั่นก็เป็นที่มาของการใส่เครื่องแบบนักเรียนจากอดีตตราบจนถึงปัจจุบัน แต่ประเด็นก็คือว่า เธอไปได้ชุดความคิดจากเหล่านี้มาจากไหนเธอไปได้ชุดความคิดจากกลุ่มขบวนการล้มเจ้าโดยใช้วาทกรรมเชิงต่อต้านนะครับสังเกตให้ดีว่าเธออ้างประชาธิปไตยนะฮะไม่เป็นประชาธิปไตยคือประเทศไทยไม่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตยเราปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หรือระบอบประชาธิปไตย ส่วนบอกว่าอยากจะให้ไทยเหมือนสหรัฐอเมริกา คุณสวนสังเกตไหมฮะคนสหรัฐอเมริกาแห่เข้ามายังประเทศไทยเพราะอยากจะเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของประเทศไทยเพราะเขาไม่ชอบชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสหรัฐอเมริกา เพราะตอนนี้ เศรษฐกิจก็ตกต่ำ การเมืองก็ชัดเจนนะอ่อนแอและแบ่งแยกกันเอง สังคมก็ไม่ต้องถามโฮมเรดหรือว่าคนไร้บ้าน เกิดขึ้นจำนวนมหาศาลนะครับและไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ นะครับคนสหรัฐอเมริกาจึงแห่มายังประเทศไทย พวกที่เป็น democracy หรือประชาธิปไตยตอนนี้กำลังเผชิญกับอะไรทราบไหมฮะสงครามสงครามในยูเครนรบกับประเทศอื่นไปยุประเทศอื่นรบกันไปรบกันมาฮะตอนนี้คนยุโรปรบกันเองสู้กันในสงครามยูเครนกับรัสเซียฝั่งสหภาพยุโรปก็ไปสนับสนุนฝั่งนาโต้ก็ไปสนับสนุนในการทำสงคราม เศรษฐกิจจึงตกต่ำอย่างต่อเนื่อง นะครับเด็กเหล่านี้ ได้รับชุดความคิดมาผิดๆนะฮะถูกปลูกฝังทางความคิดมาผิดๆจึงเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้คืออุดมการณ์และอุดมการณ์เนี่ยเด็กมันมีไฟนะเด็ก มีความกล้าหาญแต่ขาดปัญญา พอขาดปัญญาเสร็จทำไมเป็นแบบนี้เพราะนิวมีเดียสื่อใหม่ TikTok Twitter Facebook ที่เข้ามามีอิทธิพลผ่านอะไรโทรศัพท์มือถือนะครับทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมหรือการกระทำโอ้เวลาเห็นเวลาเคลื่อนไหวออกมาปีนนั่นเป็นนี่เป็นข่าวกันมาโอ้ยเป็นฮีโร่ ฉันเป็นฮีโร่ทุกคนได้รู้จักนะครับทั่วโลกต้องรู้จักทันนะสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นและ ลูกหลานหลายคนฮะกำลังถูกปลูกฝังทางความคิดและการปลูกฝังทางความคิดในลักษณะดังกล่าวฮะกำลังทำให้สังคมผิดเพี้ยน แต่อย่างไรก็ตามนะฮะวิธีการแก้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยฮะ สิ่งเดียวที่ผมเรียนมาเสนอคือความจริง นะความจริงจะเอาชนะทุกสิ่งและความจริงมันมีอยู่สิ่งเดียวนะครับ อันเป็นหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับตอนนี้สาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะความล้มเหลวของภาครัฐที่มีงบประมาณเป็นหมื่นหมื่นล้านไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชุดความคิด โดยใช้หลักชาตินิยมได้ เห็นถึงการทำงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกระทรวง ไอ ซี ที ตำรวจไซเบอร์ที่ยังไม่เข้มแข็งเพียงพอแต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ มันคงเป็นบทเรียนนะ นะครับว่าเจ้าที่ของรัฐต้องปรับปรุงประสิทธิภาพให้มากขึ้น ที่สำคัญ พ่อแม่รังแกฉันเหตุการณ์ที่หยกเป็นแบบนี้พฤติกรรมที่เป็นแบบนี้ ต้องเริ่มต้นจากบิดามารดอน เป็นคนแรกที่ต้องดำเนินการปู่ย่าตายาย ถ้าควบคุมไม่ได้เข้าไปสู่โรงเรียนโรงเรียนยังควบคุมไม่ได้ สุดท้ายเธอก็จะกลายเป็นเด็กไร้บ้านนะและสุดท้ายก็จะเป็นพวกโฮมเลส และสุดท้ายก็จะสร้างปัญหาให้กับสังคมมากมายตามมาแต่เวลานี้เปลี่ยนแปลงได้ฮะเด็ก ขาดปัญญานะแต่มีไฟวิธีการเปลี่ยนแปลงคือหลักการใช้ความจริง พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านปกเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ นี่สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว